ไอล่า ตัวดำมาชื่อแบล็ค ตัวน้ำตาลชื่อบราวน์ แต่ว่าตัวแม่มันชื่อไอล่า มันเป็นแมวจรจัดตรงหลังคาค่ะ ตัวดำอ่ะสีผิวมันจะเป็นกากเกลื่อน แม่มันไม่ให้แตะตัวมันหรอก ทั้งตัวแม่มันแล้วก็ตัวลูกไม่ค่อยให้แตะ เขาห่วงลูกค่ะ ไอล่า นี่คือบราวน์ นี่คือแบล็ค ไอล่ากินอาหารไหม แป๊บนะคะ มากินอาหารมา มาแล้วค่ะ เขาจะมากินอาหาร เราจะให้เป็นเวลาเช้ากลางวันเย็นค่ะ จะขู่นิดนึงบางครั้ง ลูกๆถ้ากินอาหารเม็ดไม่ได้ บางครั้งเขาจะไปดื่มนมของคุณแม่ค่ะ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลย แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังจะมีแม่ลูกอ่อนอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะ แต่เขาไม่แน่ใจว่าเขาไปไหน ดื่มน้ำ ดื่มน้ำ <laughs> ยิ้มสิ แอบเลย บ้าวแบ็ค ไม่ได้ตั้งใจจะมาปล่อยที่ตรงนี้นะคะ ตามจริงไม่ได้รู้จักแมวตัวนี้ด้วยซ้ำไป แต่เหตุก็คือเขาท้อง เขา มาอาศัยหลบใต้ ใต้ตรงนี้ค่ะ พื้นเนี้ยค่ะ ใต้พื้นเนี้ยอยู่ข้างล่างตรงนั้นอะ สอดเข้าไปข้างล่างอะ มันจะมีพื้นที่นะคะ แล้วเขาตอนนั้นหน้าฝนมั่งอะไรเขาก็มาอาศัยหลบที่นี่ใต้นี้ ใต้พื้นนี้ หนูก็เลยเห็น แมวหนูก็เลี้ยงอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งนั่นเป็นแมวของหนูเอง แต่เผอิญมีอาหารเม็ดก็เลยมาช่วยแบ่งๆแต่ไม่รู้ว่ามีลูกด้วยก็เห็นลูกออกมาอ้าวร้องเหรอเบบี ไม่อิ่มเหรอมา กินเยอะๆจะได้ให้นมลูก คือ เนี่ยก็ลูกเขาก็ออกมาด้วยก็เลยฝึกให้กินอาหารเม็ดซะ เนี่ยเดี๋ยวก็โตแล้วค่ะโตผู้ทั้งสองเลยดีนะจะได้ไม่ต้องมาคลอดหลักบ้านอีก เนี่ยสองตัวตัวผู้เลย ต้นไม้พังหมดค่ะดู <laughs> พังหมด เล่นซะไม่มีเหลือ เนี่ยเขาก็มา ถ่ายไป แถวๆนี้นะคะพวกพวกฉี่มั่งแถวๆนี้ฉี่ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกไปตรงหลังคานู่น แต่ขี้อึนั่นนะคะ เก็บบ่อยๆ รับมาเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงชั่วคราวเดี๋ยวโตเดี๋ยวมันก็ไปไหนของมันได้เองตอนนี้ก็อยู่แถวๆนี้ก่อน แม่ไม่ให้แตะตัวมันเลยนะคะน่ะ มันมันจะกัดค่ะ นอนสิ ที่ประจำก็จะแถวนี้ค่ะ เนี่ยตรงนี้มีหลังคาคือ บ้านนี้นะคะ ฝนจะไม่ตกมันจะยื่นออกไปกว่าหลังบ้านบ้านหลังอื่น นี่ค่ะ รักกันมากเลย ลูกก็แตะได้ แต่แม่ไม่ค่อยแตะ บางครั้งก็จะขู่ น่ารักมากเลยค่ะ แม่ลูกเลียกัน ไปนอนข้างแม่ด้วย จะพาไปอาบน้ำก็ไม่ได้หรอกค่ะ ไม่ยอมให้จับ แม่นอนแล้วค่ะ อ๋อขอโทษ ไอล่าขอโทษ นอนนะ นอน ให้ลูกปลาเหลาะนอนแล้วเนี่ย เปล่า มองกล้องดิ ไม่รู้จักใช่ไหมล่ะ น่ารักจัง ไปนอนกับคุณแม่ปะ ไปลูกปะ ไปนอนกับคุณแม่ว่าตายค่ะ เนี่ยค่ะครอบครัวน่ารักน่ารัก จะมาฝากกันค่ะ เสียงเรียกลูกน่ารักมาก แมว แมว ตัวเล็กเล่นอะไรไม่รู้อะ แม่แมวไปไหน ดูแลอย่างดีค่ะ มันก็ไม่ไปไหนแล้ว ชินที่นี่นานแล้ว หลายเดือนแล้วค่ะ ไม่ถึงปีหรอก นี่นะคะ ที่จะมาฝากก็คือครอบครัวน่ารักน่ารักของแมวนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาดูคลิปแมวหลังบ้านของหนูค่ะ เสียงเสียงเรียกลูกมันจะแปลกๆค่ะ มันจะหวานหวาน แมว แมวแมว คุยเล่นกับแมว น้องกล้องสิครั้งสุดท้ายแล้ว บ๊ายบาย อ้าว ชดอีกแล้ว ไม่เป็นไร นี่ใครทำใบไม้พัง บราวใช่ไหม ไอ้บราวโดนนี่นี่ โกรธเหรอ โกรธเหรอ โกรธ อ๋อเก่ง ไปส่งมั่ง ทำพังอีกอืม นี่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอาจจะมีตอนที่สองนะคะ เผื่อจะมีแม่ลูกอ่อนตัวอื่น มาคลอดอีก แต่ดีนะคะ สองตัวลูกตัวนี้ของแม่ไอล่า เป็นตัวผู้หมดเลยค่ะ คงไม่ อืม จะได้ไม่คงไม่มีลูกมีหลานเพิ่มกว่านี้ค่ะ อาหารแมวนี่ซื้อเยอะมากเลย อะไรเบบี ตกก็อุ๊ยไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ตกไม่ตก <laughs> ตรวจสอบลูกตัวเอง รูปได้ตอนสุดท้ายเนี่ยแหละ มันไม่เห็น บ๊ายบาย ลาก่อน เจน บ๊ายบายสิ พูดดิ พูดบ๊ายบาย พูดสิคะ บ๊ายบาย <laughs> ตัวนั้นจะเป็นกากเกลื่อนนะคะ บาย จุ๊บจุ๊บเหมียวน้อย ขอบคุณค่ะ